เอาละค่ะเด็กๆคะเด็กๆในห้องเรียนของเราและเด็กๆปลายทาง หลังจากที่เด็กๆได้ไปเข้าห้องน้ำพักดื่มน้ำเตรียมตัวเรียบร้อยกันครบทุกคนหรือยังเอ่ย ครบหรือยังคะ เอ๊ะเราลองถามเพื่อนๆปลายทางของเราดูค่ะ ว่าเพื่อนปลายทางของเราได้เตรียมตัวเรียบร้อยหรือยัง และได้มากันครบหรือยังเอ่ยครบหรือยังคะ อ่าครบแล้วนะคะเอาละค่ะเด็กๆกิจกรรมต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะวันนี้ค่ะเด็กๆในห้องเรียนของเราค่ะจะได้เรียนรู้นะคะในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะเอ๊ะถามก่อนเลยค่ะว่าในสัปดาห์นี้ค่ะเรายังเรียนรู้หน่วยอะไรอยู่นะ อ่ารักเมืองไทยใช่ไหมคะเด็กๆพูดตามคุณครูปุ๋ยค่ะรักเมืองไทย รักเมืองไทย รักเมืองไทย อ่าแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นั้นคุณครูปุ๋ยจะพาเด็กๆร้องเพลงนะคะให้สบายใจกันก่อนเตรียมตัวให้พร้อมพร้อมที่จะทำกิจกรรมก่อนดีไหมคะดีอ่าเด็กๆเอามือขึ้นมาค่ะ อ่าเอานิ้วโป้งนะคะไปแตะกับนิ้วก้อย แล้วเอานิ้วก้อยขึ้นมาค่ะแตะกับนิ้วโป้งทีนี้กางมือออกอ่า แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราจะหมุนมือ มองที่นิ้วมือของตนเองนะคะ อึ๊บ อ่าทำได้ไหมเอ่ย ทำได้ไหมคะเพื่อนๆปลายทางด้วยนะลูก อ่า แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้ งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว เอาละค่ะเด็กๆคะอ่าหลังจากที่เด็กๆร้องเพลงอะไรนะเมื่อกี้ แมงมุมใช่ไหมคะ เอาละค่ะสบายใจขึ้นหรือยังเอ่ย สบายใจขึ้นหรือยังคะ เพื่อนๆปลายทางของเราสบายใจขึ้นหรือยังเอ่ย อ่าพร้อมที่จะทำกิจกรรมแล้วนะคะค่ะสำหรับ วันนี้นะคะที่เราพูดกันไปเมื่อสักครู่นี้ว่าในหน่วยนี้เรายังเรียนรู้นะคะในหน่วยรักเมืองไทย อ่ารักเมืองไทยถามก่อนเลยเด็กๆทุกคนเป็นคนไทยไหมคะ อ่าเด็กในห้องเรียนของเราเป็นคนไทยไหมลูก เป็นเราเป็นคนไทยเด็กๆปลายทางเป็นคนไทยไหมคะอ่า เราเป็นคนไทยมีเชื้อชาติไทยนะคะเอาละค่ะเด็กๆวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้กันว่าคนไทยของเรานะคะมีแผ่นดินไทยอยู่ มีเพลงชาติไทยร้องมีธงชาติไทยให้เราได้เคารพนะคะอ่าและก็ยังมีพระมหากษัตริย์ไทยที่ปกครองเราอยู่นะคะเหมือนคล้ายๆกับพ่อของเราดูแลลูกของเรานั่นเองเด็กๆรู้หรือเปล่าว่าพระมหากษัตริย์ของไทยเรา องค์ปัจจุบัน ทรงพระนามว่าอะไรคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์ ใช่ไหมคะอ่าเด็กๆพูดพร้อมกันค่ะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะประเทศไทยเรานะคะมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขซึ่งพระมหากษัตริย์ของเราก็คือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองนะคะและในวันนี้ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆจะได้มาเรียนรู้ว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราท่านทรงลำบากและเหน็ดเหนื่อยนะคะกับพระราชกรณียกิจต่างๆที่ท่านทรงทำให้กับพวกเรานะคะท่านทรงดูแลปกครองประชาชนในประเทศไทยเรานะคะดูแลห่วงใยทรงพระกรุณานะคะ ประชาชนในประเทศไทยของเราซึ่งเราก็ถือว่าเราเป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็นลูกของพ่อหลวงของเรานั่นเอง ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้นะคะ พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะอ่าเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา อ่าได้ทำอะไรให้กับลูกๆปวงชนชาวไทยบ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะอ่านี่นะคะเป็นพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะอ่าพระราชกรณียกิจด้านการต่างประเทศอ่ามาดูกันค่ะ นี่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ ทรงพระราชดำเนินเยือนมิตรนะคะในต่างประเทศนะคะอ่า แล้วก็ ยังนำนะคะเรื่องราวดีๆนะคะในเรื่องของการพัฒนาประเทศชาติอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองนะคะให้น่าอยู่นำกลับมานะคะมาพัฒนา ประเทศชาติบ้านเมืองของเราประเทศไทยของเรานะคะอ่า ภาพต่อมาค่ะเด็กๆเห็นอะไรบ้างเอ่ยอ่าภาพนี้ค่ะ อ่า อะไรนะคะ อ่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเด็กๆรู้หรือเปล่าอ่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทรงรับราชการเป็นนายทหารนะคะอ่าเด็กๆชอบไหมคะเด็กๆลองมองค่ะรักไหมคะ อ่ารักนะคะดูสิคะท่านนะคะกำลังทรงงานอยู่เลยทรงงานเกี่ยวกับการปกป้องประเทศชาตินะคะการรักษาดินแดนประเทศไทยของเราดูสิคะเด็กๆอ่า ภาพต่อไปค่ะเป็นภาพพระราชกรณียกิจด้านการกีฬาเด็กๆลองมองสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราท่านทรงกีฬานะคะทางด้านการปั่นจักรยานยังมีโครงการการปั่นเพื่อแม่ด้วยนะอ่านี่เด็กๆลองดูเป็นยังไงบ้างคะเห็นอะไรบ้างลูก อ่า เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ อ่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทรงปั่นจักรยานนะคะอ่าเพื่อถวายความกตัญญูนะคะแด่สมเด็จพระราชินีนะคะอ่านี่ไง เอาละค่ะเด็กๆภาพต่อมานะคะเป็นภาพพระราชกรณียกิจนะคะด้านสังคมสงเคราะห์นะคะเด็กๆลองดูซิสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะทรงเมตตานะคะกรุณาห่วงใย แด่ประชาชนปวงชนชาวไทยของเราเด็กๆดูสิคะอ่าเด็กๆเห็นใครคะเนี่ย อ่าเด็กๆเห็นคนแก่ใช่ไหมคะคุณยายอ่าคุณยายคนนี้อยู่ ต่างจังหวัดนะคะลำบากมากเลยแต่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเป็นยังไงคะทรงห่วงใยราษฎรนะคะประชาชนคนไทยทุกคนเลยนะคะทรงพระราชทานนะคะสิ่งของเครื่องใช้ไม่ว่าจะเป็น ข้าวนะคะข้าวสารอาหารแห้งนะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ ก็ทรงเมตตาพระราชทานนะคะ สิ่งของต่างๆแก่ประชาชนชาวไทยของเรานะคะให้ประชาชนชาวไทยของเราอยู่ดีมีสุขมีอยู่มีกินนะคะอ่าต่อไปค่ะภาพต่อไปนะเป็นภาพพระราชกรณียกิจด้านการศึกษาเห็นไหมคะว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรากำลังทำอะไรอยู่คะ เด็กๆลองมองค่ะอ่าคนนี้เป็นใครเอ่ย เป็นพี่นักเรียนเด็กๆพูดตามค่ะพี่นักเรียน อ่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะทรงมีพระกรุณานะคะมอบทุนการศึกษาให้กับพี่นักเรียนของเรานะคะสำหรับคนที่มีความกตัญญูมีความตั้งใจเรียนใฝ่เรียนใฝ่รู้ในด้านการศึกษาอ่าโตขึ้นไหนใครอยากเป็นเหมือนพี่คนนี้บ้างเอ่ย อ่าเด็กๆปลายทางด้วยนะคะ เด็กๆตั้งใจเรียนเมื่อเด็กๆตั้งใจเรียนตั้งใจทำความดีเป็นเด็กดีของสังคมเป็นเด็กดีเป็นคนดีของประเทศไทยเด็กๆนะคะก็จะได้รับความกรุณาความเมตตาจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะอ่าและภาพต่อไปค่ะภาพสุดท้ายที่คุณครูปุ๋ยนำมาให้เด็กๆดูในวันนี้นะคะก็คือภาพพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และการสาธารณสุขนะคะแน่นอนเลยว่า เราเกิดมาเนี่ยเราจะต้องเจ็บป่วยใช่ไหมคะไม่ป่วยหนักก็ป่วยเบานะคะอาจจะเป็นไข้นะคะอ่าเนี่ยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะท่านก็ทรงเมตตานะคะเนี่ยเยี่ยมนะคะคนป่วยนะคะในโรงพยาบาลนะคะอ่าทรงเป็นห่วงประชาชนคนไทยทุกทุกคนเลยนะคะอ่าคราวนี้ค่ะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆได้ดูภาพทั้งหมดแล้วเด็กๆรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย อ่า เด็กๆรู้สึกยังไงบ้างคะ อ่าไหนใครอยากจะตอบคุณครูปุ๋ยบ้างเอ่ย อ่าน้องอลิสค่ะน้องอลิสลุกขึ้นยืนอ่ายืนอยู่ตรงนั้นแหละแล้วตอบคุณครูปุ๋ยได้ไหมคะว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทรงมีพระราชกรณียกิจทรงเป็นห่วงประชาชนชาวไทยของเราอย่างไรบ้างเอ่ย อ่าอย่างอย่างอย่างภาพนี้ค่ะ อ่า มอบทุนการศึกษาให้กับ พี่นักเรียนใช่ไหมคะอ่าแล้วถ้าหนูเป็นพี่นักเรียนหนูจะทำยังไงคะ อ่าเป็นเด็กดีนะคะตั้งใจเรียนใช่ไหมคะอ่า หนูรักสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราไหมคะ รักใช่ไหมคะอ่าเพื่อนๆปรบมือให้น้องอลิสค่ะน้องอลิสนั่งลงค่ะ ค่ะอ่าในห้องเรียนของเรานะคะมีใครอยากจะบอกคุณครูอีกบ้างเอ่ย อ่ามีใครอยากจะบอกคุณครูคะยกมือสูงๆเลยค่ะอ่าน้องอาจค่ะน้องอาจลุกขึ้นยืนเดินออกมาหาคุณครูปุ๋ยค่ะ อ่า หันหน้าไปหาเพื่อนๆของเราเพื่อนๆในห้องเรียนของเราและเพื่อนๆปลายทาง หลังจากที่น้องอาจได้ดูภาพพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะน้องอาจรู้สึกยังไงเอ่ยนี่ภาพนี้เลยค่ะ
สบายใจ
อ่ายังไงนะคะรู้สึกยังไงคะ
สบายใจ
อ่าภูมิใจนะคะภูมิใจ อ่ารักในหลวงของเราไหมคะ
รัก
รักสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราไหมคะ
รัก
อ่าเพราะว่าท่านทรงทำยังไงบ้างคะกับประชาชนชาวไทยของเรา
ทำดี
อ่าท่านทรงไปไหนบ้างคะเนี่ยทรงพระราชดำเนินไปไหนบ้างเอ่ย
ไปเที่ยว
ไปไหนนะคะ
ไปเที่ยว
อ่าไปเยี่ยมคนป่วยใช่ไหมคะอ่าเก่งมากเลยค่ะน้องอาจขอบคุณนะคะอ่าน้องอาจนั่งลงได้ค่ะเอาละค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆก็จะเห็นใช่ไหมคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย ก็เหมือนพ่อนะคะเหมือนพ่อของประเทศไทย เหมือนพ่อของประชาชนชาวไทยของเรานะคะซึ่งห่วงใยลูกนะคะอ่าเราในฐานะหน้าที่นะคะที่เราเป็นเด็กไทยเป็นคนไทยเราก็จะต้องรู้จักปฏิบัติตนนะคะให้เหมาะสมกับการเป็นคนไทยรักชาติไทยภูมิใจในความเป็นไทยของเรานะคะเอาละค่ะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้ไปแล้วว่าพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ ท่านเนี่ยทรงเหน็ดเหนื่อยนะคะกับการดูแลประชาชนแต่ท่านก็ เต็มใจนะคะที่จะดูแลประชาชนชาวไทยดูแลเด็กไทยของเราเพราะฉะนั้นเรานะคะ ก็ควรที่จะแสดงนะคะความกตัญญูความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ไทยของเรานะคะก็คือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองวันนี้ค่ะคุณครูปุ๋ยจะพาเด็กๆในห้องเรียนของเราและเด็กๆปลายทางนะคะได้ร้องเพลงสดุดีจอมราชาเพื่อ ถวายความจงรักภักดีแด่พระมหากษัตริย์นะคะ ของประชาชนชาวไทยนะคะอ่ะเด็กๆเรามาลองเรียนรู้เนื้อเพลงกันดีกว่าค่ะเด็กๆคะนี่นะคะคือเพลงสดุดีจอมราชาอ่านี่คือเพลงสดุดีจอมราชาเด็กๆพูดตามค่ะสดุดี ดังๆเลยค่ะสดุดี จอมราชา สดุดี จอมราชา เยี่ยมมากเลยค่ะเยี่ยมมากเลยเพื่อนๆปลายทางของเราก็เยี่ยมเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูปุ๋ยจะอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบรอบที่สองเด็กๆอ่านตามคุณครูปุ๋ยและรอบที่สามเดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันนะคะดีไหมคะดีนะคะอ่ะเพลงสดุดีจอมราชา ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล ทะทรงเป็นร่มโพร่มไทร ศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรจอมราชัน ทะอนันต์ปรีชาชาญ ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญ งามตระการสมขัตติยไทย อุ่นไอ รักจากฟ้าเรืองรอง แสงทองส่องมา ไพร่ฟ้าต่างสดใส มหาวชิราลงกรณ์มิ่งขวัญปวงชนชาวไทย เทิดไท้ พระภูวนัยถวายใจสดุดีอ่าเนื้อเพลงนะคะอาจจะยาวสำหรับน้องๆอนุบาล หนึ่งนะคะเด็กๆปลายทางด้วยอ่าคราวนี้นะคะฝากคุณครูปลายทางนะคะได้เปิดนะคะเพลงสดุดีจอมราชันบ่อยๆเพื่อให้เด็กได้คุ้นชินกับเพลงนะคะแล้วก็ได้ซึมซับ แล้วก็จะได้ร้องได้นะคะอ่าคราวนี้ค่ะเด็กๆลองมา ร้องพร้อมตามคุณครูนะคะ เพลงสดุดีจอมราชา ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล ถ้าทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรจอมราชัน ทาอานันต์ปรีชา ชาญ ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตะการสมขัตติยาไทย อุ่นไอ รักจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไพรฟ้าต่างสดใส มหาวชิราลงกรณ์มิ่งขวัญปวงชนชาวไทย เธอไทยพระภูวนัยถวายใจ สดุดี อ่าเด็กๆคะอ่าสำหรับเพลงนี้นะคะเป็นเพลงสดุดีจอมราชาเราจะต้องฝึกร้องกันทุกคนนะรวมทั้งเด็กๆปลายทางด้วยเพื่อเทิดพระเกียรติให้กับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราอ่าเราเนี่ยเป็นคนไทยตัวเล็กๆนะคะ สิ่งที่เราทำได้สิ่งที่เราตอบแทนคุณแผ่นดินสิ่งที่เราตอบแทนประเทศไทยสิ่งที่เราตอบแทน องค์พระมหากษัตริย์ไทยของเราได้เนี่ยง่ายๆใกล้ตัวเลยก็คือการร้องเพลงการระลึกถึง ความเป็นไทยนะคะ หลังจากนะคะเด็กๆเรียนเสร็จแล้วนะคะเรียนจบแล้วเนี่ยเด็กๆนะคะก็สามารถร้องเพลงนี้ไปฝึกร้องกันนะคะเด็กๆปลายทางด้วยนะลูกนะอย่าลืมไปฝึกร้องกันนะคะเอ๊ะเพลงอะไรนะอ่ะพูดตามค่ะเพลงสดุดี จอมราชา ดังๆเลยค่ะสดุดี จอมราชา อีกหนึ่งรอบค่ะสดุดี จอมราชา เอาละค่ะเด็กๆพูดตามคุณครูปุ๋ยนะคะเราคนไทย เชื้อชาติไทย รักความเป็นไทย รักประเทศไทย รักพระมหากษัตริย์ไทย เอาละค่ะค่ะวันนี้นะคะทบทวนนะคะสำหรับเด็กๆปลายทางและเด็กๆในห้องเรียนวันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ของเราค่ะเราได้เรียนรู้ในหน่วยรักเมืองไทยซึ่งวันนี้นะคะเราเรียนรู้เรื่องเอ่อพระมหากษัตริย์ไทยนะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะคะ ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะอ่าแล้วก็เด็กๆนะคะได้ถวายความจงรักภักดีนะคะผ่านการร้องเพลงสดุดีจอมราชาอ่ คราวนี้ค่ะสำหรับกิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แล้วค่ะเดี๋ยวเด็กๆในห้องเรียนของเราและเด็กๆปลายทางนะคะจะได้ไปพักนะคะดื่มน้ำนะคะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะเอาละค่ะเด็กๆขอให้เด็กๆในห้องเรียนและเด็กๆปลายทางค่ะได้ลุกขึ้นยืน อ่า เข้าแถวเข้าแถวอย่าล้ำแนวยืนเรียงกัน อย่ามัวแช่เชือนเดินตามเพื่อนไม่ทันระวังจะเดินชนกันเข้าแถวพลันว่องไว อ่าเด็กๆช่วยคุณครูปุ๋ยร้องค่ะเรียงมาเรียงลำดับ ลำดับลำดับก่อนหลัง คนหน้าช่างมาทีหลังมาเรียงลำดับ มาก่อนให้อยู่ข้างหน้า มาช้าให้อยู่ถัดไป เข้าแถวเร็วไว เข้าแถวเร็วไวแล้วเราไป ดื่มน้ำกันเอ่ย อ่าเด็กๆทำตามครูค่ะโดยไม่ต้องพูดนะคะ เก็บมือนะคะอ่าเดินค่ะเก็บมือค่ะ เก็บมือนะคะ อ่า เยี่ยมมากเลยค่ะ